ยี่สิบ ยี่สิบสามวันหนึ่ง รู้สึกจะยี่สิบสามวัน คนนี้ก็สามวันนะ สามวันสุดท้ายนี่จะไม่นอน แต่ก่อนหน้านั้นนะก็จะ จะลดลงมาเรื่อย แล้วก็ ให้นอน แนะนำให้นอนสี่ชั่วโมง คนนี้พอ พอการนอนน้อย มัน ช่วงระยะเวลาอื่นก็คือปฏิบัติทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าอดนอนก็ไม่ไม่นอนก็ต้องปฏิบัติตลอดวันหลัง ชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง ตอนนี้เขาก็ให้ที่กดเนี่ย ที่กดมา มันก็จะมีสภาพที่ว่า พอนั่งไปแล้วมันก็วุบ ความรู้สึกมันหาย แล้วก็ ตื่นตัวขึ้นมารู้ตัวขึ้นมา ก็กดครั้งหนึ่ง พอลักษณะที่มันลงเนี่ยก็คือมันลงไป โดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราก็ พอรู้ตัวก็มันลงแล้ว แล้วก็เราก็รู้ตัวก็กด ครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งไปเรื่อยๆ ที่เคยนับได้มากที่สุดก็นาทีหนึ่งก็ประมาณห้าสิบครั้ง เรียกว่าทุกนาทีอ่ะก็ ก็วูบลงวูบลง วันนี้เรามา มาดูที่ว่า อันนี้อาจจะเป็นการเทียบเคียงนะ จะเหมือนหรือไม่เหมือนไม่รู้ เออเวลาเรา เรานั่งเคลื่อนความรู้สึกไปเนี่ย มันก็จะมีสภาพที่ว่า ความรู้สึกมันหาย เมื่อหายแล้วเนี่ยเรานับได้กี่ครั้ง หายหายแล้วจะว่าเผลอก็ได้หรือว่ามันดับก็ได้ แต่ไปเนี่ยก็เรียกว่าการดับ นะ ตอนนี้เราเองเรากำลังปฏิบัติแบบเนี้ย ความรู้สึกมันหายไปเรามารู้สึกตัวตอนที่ ที่มันไม่รู้อยู่ตรงไหนใช่ไหม เราลองดูนะช่วยช่วยเอาไมค์ให้ ให้ให้นั่นหน่อยว่าเรา นับ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ได้นับ ได้กี่ครั้ง ครับเรียงเป็นแถวเลยขวามือก่อนก็ได้
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ นับที่ที่เรากำหนดหรือเปล่าคะว่าที่ไล่มาหรือนับที่เรา
ในระหว่างที่เรากำลังเคลื่อนความรู้สึกไปเนี่ย
สอบ ค่ะ
แล้วมันเผลอกี่ครั้งพูดง่ายๆ
อ่าประมาณแปดครั้งค่ะ
กี่ครั้งนะ
แปดค่ะ
แปดครั้งใช่ไหม
แล้วเราก็ พอรู้สึกก็ ก็ค่อยๆค่อยๆแบบ หนึ่งสองสามเหมือนที่พระอาจารย์พูดนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา
ครับ ก็ ก็ไม่ไม่เป็นไรแล้วเรื่อง เรื่องของการที่เราจะนับได้ สิบครั้งยี่สิบครั้งก็ไม่เป็นไรให้เรารู้สึกตัว
แต่แต่ที่แต่ที่ไล่ไล่จาก พิจารณาจากหัวไปจากศีรษะไปถึงเท้าเนี่ยสิบห้าครั้งค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ ของหนูนี่ ไล่ไปก็เผลอเผลอเผลอเรื่อยอ่ะแบบแล้วหนูก็ดึงสติมาใหม่แล้วไล่แล้วก็เผลอเหมือนเหมือนเยอะมากอะไม่ได้นับครั้ง
ที่ว่าเผลอเนี่ยนะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นับไม่ถ้วน
พอพอ พอไล่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาอีกแล้ว ก็ไล่ใหม่
ไปต่อ ครับ เราเผลอก็ให้เรารู้ตัวว่าเราเผลอ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ นับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกันค่ะ
ครับ ประมาณประมาณได้ไหม
คือคือพอจับได้นะว่าเออค่อยๆไล่ลงไป ไล่ลงไปก็จะเผลอ พอเผลอมารู้สึก ตัวอีกทีก็เอาไล่ใหม่ก็จะย้อนแบบนี้ค่ะ ย้อนไปไปเรื่อยๆค่ะ จนจนกว่าจะเอ่อไล่ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไล่ไปเรื่อยนะฮะแล้วก็เอ่อ ถ้าไม่เผลอก็คือได้ครบหนึ่งรอบ แล้วก็พอไล่ใหม่ก็จะมีเผลอแบบนี้หลุดไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
สาธุเดินหน้ามาเลย อาเจริญพร
สวัสดีนมัสการค่ะท่านพระอาจารย์ค่ะ ของเราบางทีเราไม่ได้นับนะคะ แล้วก็ทำตั้งแต่ศีรษะลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าบางครั้งก็ลืมพอลืมก็จะเริ่มใหม่อะค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้นับว่ามันได้บางครั้งก็รอบสองรอบเนี้ยได้ค่ะ แต่บางทีถ้ามันแบบคิดนู่นคิดนี่มันก็ลืมก็เอาใหม่ ก็จะทำแบบนั้นนะคะ
ครับ
ขอบคุณพระอาจารย์มากค่ะ
ให้รู้วิธีในการเคลื่อนความรู้สึกไปถือว่าดีแล้วนะครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ครับ
ทีแรกเลยที่ตอน ทำแบบ อะไรล่ะที่หายใจแล้วก็ นั่นเฉยๆไม่ได้ไม่ได้นั่นจิตที่ว่า จาก ผมแล้วก็มาศีรษะมาหน้าผากมาคิ้วมาตามาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่พอมาทำตรงเนี้ยรู้สึกว่าเวลามันจะไวมาก เพราะเราทำทำไปพออ้าวไม่ทันไรหมดเวลาแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งก็ พอทำทำไปแล้วมันจะเผลอหยุด พอหยุดก็เริ่มใหม่ ก็จะทำแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าให้ ทำตั้งแต่ศีรษะแล้วก็ผมศีรษะแล้วก็ หน้าผากตาคิ้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณพระอาจารย์มากค่ะ
มันทำให้เราตื่นตัว ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีความเผลอแทรก
ค่ะ
บ่อยๆด้วยซ้ำ ไม่มีไม่มีใครที่ไม่เผลอนะ
อ่า
ทุกคนก็เผลอเพียงแต่ว่า เผลอแล้วเรารู้ตัว
พอดีบางทีนึกอะไรต่ออะไรก็นึกพอนึกแล้วก็กลับมาทำใหม่อะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าทำตรงนี้คิดว่าดี
แต่ดีแล้ว
ค่ะ ต่อใครคะข้างหน้า
ส่งต่อเลย ต้องอาบ
ค่ะ
เอาส่งต่อส่งต่อ
ขอบคุณพระอาจารย์มากค่ะ
เชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับ
ก่อนจะตอบขอถามพระอาจารย์ก่อนว่า เรากำหนดไปกำหนดไปพอจามปุ๊บเนี้ยเราต้อง